จะฝึกเรื่องร่างกายเหรอ ร่างกายยังไม่ค่อยแข็งแรงเหรออะไปเล่นสไลเดอร์ด้วยกัน ไปเดินเล่นสวนสาธารณะด้วยกัน ไป ปั่นจักรยานขาไถด้วยกัน ไปวิ่งไล่จับกันแบบนี้นะคะ1 sensory ของธรรมชาติ มันจะดีกว่า sensory ของการฝึกแต่ในห้อง การฝึกแต่ในห้องเป็นการเลียนแบบรูปแบบการใช้ชีวิตในธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าจะถอดเสื้อ ก็สอนถอดเสื้อ ถอดเสื้อใส่เสื้อเนี่ยทำทุกวันไหมทำทุกวันตั้งแต่เกิด มาถอดกันอ่ะดึงคุณแม่ดึงให้นิดหน่อยก่อนอ่ะน้องดึงนะน้องดึงโอ้อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวอาจจะดึงให้เขานิดนึงก่อนก็ได้ทำให้เขาแบบรู้สึกคล่องตัวมากขึ้น พอเขาใช้มือใช้แขนได้คล่องตัวแล้วเขาก็อยากทำนะคะ ครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3ยังทำได้ไม่ดีหรอก ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ก็จะทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ สวมรองเท้าถอดรองเท้านะคะ เรื่องเหล่านี้เวลาเด็กวิ่งมาที่ห้องอ่ะ ครูแหม่ม ไม่ได้รีบที่จะต้องจับเด็กเข้าห้องนะไปถอดรองเท้ากัน วางรองเท้าสวยหรือยังคะ ไหนตรงไหนล่ะ วางตรงไหนดี ได้ตั้งแต่วางรองเท้า ถอดรองเท้าเอง วางรองเท้าสวยเอง เราจะได้ครบเลยนะคะ การกระตุ้นพัฒนาการ คือทำให้เขามาใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น สามารถปรับตัวได้ง่าย เข้าใจว่าตัวเองมีหน้าที่อะไร กำกับตัวเองได้ มากขึ้น เพราะฉะนั้นถอดรองเท้า วางรองเท้า ถอดเสื้อ ถอดกางเกง ใส่เสื้อ ใส่กางเกง ถอดแล้วเอาไปไว้ไหน ทิ้งเพิดตรงไหน กินเสร็จล้างมือ อ่ะ ยกแก้วดื่มเอง ตักข้าวกินเอง เหล่านี้พัฒนาการทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เรามาให้น้องขยำดินน้ำมัน มาให้น้องฝึกจับสออะไรต่างๆ อันนั้นมันเป็นปลายเหตุ แต่สาเหตุต้นเหตุคือการใช้ชีวิต กำข้าวเข้าปากเองได้คำแรกเนี่ยก็ฝึกกล้ามเนื้อมือแล้วนะคะ เอาช้อนตักข้าวได้คำแรกเนี่ยก็ฝึกกล้ามเนื้อมือแล้ว เรื่องเหล่านี้แหละคือสิ่งสำคัญ ตักข้าวกินเอง กินข้าวเอง หยิบของกินน้ำเอง เปิดขวด ปิดขวด เหล่านี้คือการกระตุ้นพัฒนาการ การฝึกกล้ามเนื้อมือทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เราอย่าละเลยเรื่องง่ายๆเหล่านี้ เพราะชีวิตจริงคือเขาช่วยตัวเองได้ในชีวิตประจำวัน สามารถทำเรื่องราวต่างๆได้ และสามารถกำกับตัวเองได้ดีขึ้น
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ ใส่ไม่ได้มา